สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา 32 ถึงมาตรา 34 ของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ เริ่มกันที่มาตราแรกเลยนะคะ มาตรา 32 เป็นเรื่องของทรัพย์สินที่ทำหรือว่ามีไว้เป็นความผิดค่ะ มาตรา 32 ทรัพย์สินใดที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่า ผู้ใดทำหรือมีไว้เป็นความผิด ให้ริบเสียทั้งสิ้น ไม่ว่าเป็นของผู้กระทำความผิด และมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่ ทรัพย์สินที่ทำหรือมีไว้เป็นความผิดนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ปืนเถื่อน ยาบ้า ระเบิด ของหนีภาษี หรือว่าธนบัตรปลอม หรือแบงก์ปลอมนั่นแหละค่ะ ส่วนปืนมีทะเบียนไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีไว้เป็นความผิดค่ะ เพราะว่าเป็นปืนที่ถูกกฎหมาย ถ้ายกตัวอย่างตามฎีกาที่ 7106/2555 แม้จำเลยจะมีอาวุธปืนมีทะเบียนของผู้อื่นไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต อาวุธปืนก็ไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีไว้เป็นความผิดค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าได้นำอาวุธปืนที่มีทะเบียนนั้นไปใช้กระทำความผิดนะคะ เช่น เอาไปใช้ยิงคนอื่น เอาไปใช้จี้ที่ศีรษะผู้อื่น ใช้ยิงขึ้นฟ้า ศาลก็มีอำนาจสามารถริบได้ตามมาตรา 33 อนุ 1 ค่ะ เพราะเป็นทรัพย์สินที่ใช้ในการกระทำความผิด สำหรับมาตรานี้นะคะ จะเน้นไปที่เรื่องของโทษริบทรัพย์สินตามมาตรา 32 เป็นโทษที่มุ่งต่อตัวทรัพย์ค่ะ สมมุติว่าแม้จำเลยจะมีอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งไม่ต้องรับโทษตามมาตรา 74 ศาลก็มีอำนาจริบของกลางได้ค่ะ เพราะว่าเป็นทรัพย์ที่จำเลยมีไว้เป็นความผิด ประเด็นสำคัญของมาตรานี้นะคะคำว่าทรัพย์สินที่มีไว้เป็นความผิด แม้โจทก์ไม่ขอศาลก็ริบได้ค่ะ ตามฎีกาที่ 41 เอ้ย ผิดค่ะ ตามฎีกาที่ 4016/2545 วินิจฉัยว่า แม้โจทก์จะไม่ได้ขอให้ริบเมทแอมเฟตามีนมาในคำขอท้ายฟ้อง แต่เมื่อโจทก์ได้กล่าวมาในฟ้องแล้วว่าเจ้าพนักงานตำรวจได้ยึดเมทแอมเฟตามีนของกลางไว้ จึงเป็นกรณีที่โจทก์ได้กล่าวไว้ในฟ้องแล้วค่ะ ศาลก็สามารถมีอำนาจริบยาบ้าของกลางได้ตามบทบัญญัติมาตรานี้ค่ะ ปัจจุบันแนวฎีกาถือบรรทัดฐานนะคะว่า หากเป็นทรัพย์สินที่มีไว้เป็นความผิด ไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติดหรือว่าคดีอาญาทั่วไป แม้โจทก์ไม่ขอศาลก็ริบได้ ส่วนทรัพย์สินที่ใช้ในการกระทำความผิดตามมาตรา 33 ที่จะกล่าวต่อไปนะคะ หากโจทก์ไม่ขอศาลก็ริบไม่ได้ค่ะ แม้จะเป็นคดียาเสพติดก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คดีนั้นมีโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นของกลางค่ะ ที่ใช้ความผิดในคดียาเสพติด แต่ถ้าโจทก์ไม่ขอให้ริบโทรศัพท์ ก็ไม่สามารถริบโทรศัพท์ได้ค่ะ มาตรา 33 นะคะ ต่อมา เป็นเรื่องของ ทรัพย์สินที่ได้ใช้หรือว่ามีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดค่ะ มาตรา 33 ในการริบทรัพย์สิน นอกจากศาลจะมีอำนาจริบตามกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้ว ให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์สินดังต่อไปนี้อีกด้วย คือ อนุ 1 ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิด หรืออนุ 2 ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มา โดยได้กระทำความผิด เว้นแต่ทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของผู้อื่น ซึ่งไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด การริบทรัพย์สินตามมาตรานี้นะคะ โจทก์จะต้องมีคำขอด้วย มิฉะนั้นจะขัดต่อปวิอาญามาตรา 192 ค่ะ ต่างกับการริบทรัพย์สินตามมาตรา 32 เมื่อกี้ค่ะ แม้ไม่ขอศาลก็มีอำนาจริบได้ค่ะ จะขออธิบายอนุ 1 นะคะ อนุ 1 ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดคำว่าได้ใช้ก็คือ ใช้ในการกระทำความผิดนั้นโดยตรงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้รถ ขับปาดหน้าเพื่อปล้นทรัพย์ผู้อื่น สามารถริบได้ตามมาตรานี้ หรือจะเป็นขับรถคุ้มกันพวกเพื่อปล้นทรัพย์ ก็สามารถริบได้ตามมาตรานี้ค่ะ หรือจะเป็นการ ขับรถไปจอดรอเพื่อดักซุ่มยิงผู้อื่นก็สามารถริบได้ตามมาตรานี้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า ขับรถมาจอด แล้วก็วิ่งลงจากรถไปเพื่อวิ่งราวทรัพย์ ในกรณีนี้จะไม่ถือว่าใช้รถในการกระทำความผิดโดยตรงนะคะ จึงไม่สามารถริบได้ค่ะ เมื่อกี้พูดไปเรื่องของการใช้รถในการกระทำความผิดใช่ไหมคะ ต่อมาจะยกตัวอย่างเรื่องการใช้อาวุธปืนในการกระทำความผิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พาอาวุธปืนแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงในหมู่บ้าน อาวุธปืนก็คือวัตถุ แห่งการกระทำความผิดค่ะ และเป็นทรัพย์ที่ได้ใช้ในการกระทำความผิดศาลก็มีอำนาจสั่งให้ริบได้ เราจะยกตัวอย่างฎีกาที่ 2694/2555 นะคะ บอกไว้ว่า แม้ไม่ได้ใช้ปืนอย่างอาวุธปืนศาลก็สามารถริบได้ค่ะ เช่น ใช้อาวุธปืนจี้ที่ศีรษะของผู้เสียหายทำให้เกิดความกลัวหรือตกใจ ก็สามารถริบได้ตามมาตรานี้ค่ะ หรือยกตัวอย่างถือปืนเอาไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้ปืนยิงคนอื่นนะคะ แต่ใช้ปืน ไปตีที่ผู้อื่น แบบนี้ก็สามารถริบได้ค่ะ เพราะว่า ใช้ปืนในการกระทำความผิด ส่วนคำว่า ทรัพย์สินซึ่งบุคคลมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดก็ยกตัวอย่างเช่น เงินที่จำเลยเตรียมไว้ให้แก่ผู้รับจ้างเพื่อเอาไปฆ่าผู้อื่นค่ะ ต่อมาอนุ 2 นะคะ ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มาโดยได้กระทำความผิดก็ยกตัวอย่างเช่น เงินที่ได้มาจากการขายยาเสพติดค่ะ ต่อมามาตรา 34 ค่ะ เป็นเรื่องของ ทรัพย์สินซึ่งได้ให้หรือ ที่ได้ให้เพื่อจูงใจบุคคลให้กระทำความผิดค่ะ มาตรา 34 บรรดาทรัพย์สิน อนุ 1 ซึ่งได้ให้ตามความในมาตรา 143 มาตรา 144 มาตรา 149 มาตรา 150 มาตรา 167 มาตรา 201 หรือมาตรา 202 หรือ อนุ 2 ซึ่งได้ให้เพื่อจูงใจบุคคลให้กระทำความผิด หรือเพื่อเป็นรางวัลในการที่บุคคลได้กระทำความผิด ให้ริบเสียทั้งสิ้น เว้นแต่ทรัพย์สินนั้นเป็นของผู้อื่น ซึ่งไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด สำหรับมาตรานี้นะคะ มีหลักการทำนองเดียวกันกับมาตรา 32 ค่ะ ซึ่งหากเข้ากรณีดังกล่าว ศาลต้องริบไม่ใช่เรื่องของดุลพินิจค่ะ คงมีข้อแตกต่างว่ามาตรานี้จะ ริบไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นทรัพย์สินของผู้อื่น ซึ่ง ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิดค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็หมดกันไปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ